สวัสดีครับ ผมอาจารย์จ่อยจ้ำแจ่ว กลับมาพร้อมกับศรีทนนชัย ตอนที่ เก้า เชิญรับฟังครับ จำเนียนการต่อมามีหมอดูเขมรคนหนึ่ง ท่องเที่ยวทักทายดูดวงชะตาราศีไปแทบทุกหัวเมือง มีความรู้ดูได้แม่นยำดี จนผู้คนพากันนับถือเป็นอันมากทุกเมือง ได้มาถึงยังกรุงศรีอยุธยา ก็เที่ยวทำนายไปทุกบ้านช่อง จนมาถึงยังบ้านศรีทนนชัย ศรีทนนชัยจึงเรียกให้เข้ามาหวังจะทดสอบความรู้ของหมอ ครั้นหมอเข้ามา ศรีทนนชัยก็จัดแจงเชิญให้นั่งเป็นอันดี แล้วจึงปราศัยด้วยวาจาอ่อนหวานว่า ท่านหมอดู ได้แม่นยำชำนาญไม่ผิดพลาดแน่ละหรือ ข้ายังแคลงใจอยู่ กลัวว่าจะไม่จริง เหมือนดังคำเล่าลือ และจะเสียเงินเปล่าๆ จะเสียเงิน เสียทองเท่าไหร่ข้าไม่ว่า ขอให้ถูกทุกคำทำนายเถิด ข้ายินดีที่จะแถมให้อีกด้วย ศรีทนนชัยแกล้งพูดยั่วต่างๆ เพื่อให้หมอดูเกิดโทสะ หมอดูได้ฟังศรีทนนชัยพูดจาเป็นเชิงประมาทดูหมิ่นความรู้ตน ดังนั้นก็มีความโกรธเป็นอย่างยิ่ง พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ข้าเที่ยวดูมานักหลายเมือง แล้วยังมิเคยผิดพลาดเลย สิบข้อคำถามจะผิดสักข้อก็ทั้งยาก ถึงจะผิดก็ผิดอย่างข้างเคียง ใกล้ชิดความจริงที่สุด จนมีคนนับหน้าถือตาข้าทั้งนั้น ไฉนท่านจึงดูถูกข้านัก เอาเถิด เพื่อให้ท่านเป็นที่แน่ใจ ถ้าข้าทายท่านผิด ข้าจะยอมคืนเงินค่าแรงที่ข้าเรียกร้องคำนับครูนี้ให้ และทั้งจะแถมให้ท่านอีกสองสามเท่าตัวด้วย ถ้าไม่ผิด ท่านจะว่าอย่างไรเล่า ศรีทนนชัยลวงหมอให้ตกหลุมตนได้แล้วก็ยินดี จึงกล่าวว่า ถ้าท่านหมอรับรองแข็งแรงดังนั้นก็แล้ว เรามาทำสัญญา ด้วยลายลักษณ์อักษร ยึดถือไว้เป็นหลักฐานคนละฉบับเถิด เพื่อกันความผิด เบี่ยงเลี่ยงหลีกภายหลัง ข้าไม่ต้องให้หมอทายถึงสิบข้อดอก ข้าจะให้ทายเพียงสี่ห้าข้อเท่านั้น ก็จะรู้ความจริงได้ว่า แม่นหรือไม่แม่น หมอได้ฟังดังนั้นก็ดีใจยิ่งนัก เชื่อคุณวุฒิความสามารถของตน รีบรับรองทำสัญญาพนันทันที ศรีธนนชัยจึงเรียกพวกบ่าวไพร่ให้มานั่งเป็นพยานอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ในสัญญาว่า ถ้าหมอทายถูกจริงจนพอใจทุกๆข้อ ตามคำถามแล้ว ศรีธนนชัยเป็นฝ่ายแพ้ ยอมทำขวัญให้หมอห้าชั่ง ถ้าหมอทาย เคลือบคลุมไม่กระจ่างชัดถูกต้องแล้ว หมอต้องแพ้ ยอมให้ปรับห้าชั่งเหมือนกัน เงินค่าแรง ที่ดูก็จะคืนให้ด้วย ครั้นต่างทำสัญญากันเป็นที่มั่นใจแล้ว หมอดูชาวเขมรจึงว่า ท่านจะให้ข้าดูกี่ข้อก็จงถามมา ศรีธนนชัยได้ตรองข้อคำถามที่จะถามไว้แล้ว จึงบอกว่า ท่านหมอดูจ๋า จดจำคำถามของข้าให้ ดีนะ หมอได้ฟังก็พอใจ มิทันให้ศรีธนนชัยพูดตลอด ก็สอดสวนขึ้นมาว่า ท่านเรียกข้าว่าพ่อหมอเฉยๆเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องเติมคำว่าจ๋าเจออะไรก็ได้ ข้าไม่ชอบ เพราะลาก ก้ามช้า ไม่ทันหู ศรีธนนชัยก็หัวเราะว่า ตามใจพ่อหมอเฉยๆเถิด คือเมื่อข้าออกจากท้อง อายุได้เดือนหนึ่งนั้นข้ามีอาการอย่างไรบ้าง เชิญพ่อหมอเฉยๆ จงทายสักกี่ข้อเถิด หมอเฉยๆเหรอ เออ หมอดูได้ฟังศรีธนนชัยถามดังนั้นก็ตะลึงอึ้งไปเป็นครู่หนึ่ง เพราะตนไม่ได้นึกว่าศรีธนนชัยจะถามเช่นนี้ จึงทายไปตามอาการเด็กแดงๆเห็นมาโดยไม่ได้ถามปีเดือน วัน ศรีธนนชัย ตามธรรมดาก่อนว่า หนึ่ง เมื่อออกมาท่าน ขี้อ้อน สอง ท่านต้องกินนมแม่ก่อน สาม ท่านถ่ายอุจจาระลดเบาะและตักแม่ สี่ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เฉยๆเท่านั้น ถูกต้องหรือไม่เล่า ฝ่ายศรีธนนชัยได้ฟังหมอทายดังนั้นจึงร้องว่า ผิดผิด ผิดทั้งนั้น ไม่ถูกต้องชัดเจนใกล้ความจริงเลยสักข้อเดียว หมอท้วงว่า ผิดอย่างไรเร่งว่ามา ศรีธนนชัยจึงว่า หนึ่ง เมื่อออกมาข้าร้องต่างหาก ขี้อ้อนขี้แยอะไรข้าไม่รู้ไม่เข้าใจ ข้ารู้แต่ว่าข้าร้องเท่านั้น สอง ข้ากินชะเอมปิ้งไฟแช่ปนกับน้ำร้อนน้ำผึ้งและเกลือ ก่อนแล้วจึงกินนมทีหลัง สาม ข้าไม่ได้ถ่ายอุจจาระอย่างเดียว ข้าถ่ายน้ำเบาออกมาก่อน บางทีก็ปนออกมาพร้อมกัน และบางครั้งก็ผายลมนำออกมาก่อนด้วย สี่ ข้อนี้ก็อีกที ข้าไม่ได้นอนดิ้นกระเดวกระเดว ข้านอนดูแม่ข้าพูดจาเย้าหยอก พยักหน้าพยักตาเล่นกับข้า บางทีข้าก็ร้องบางทีข้า ก็หัวเราะไป ตามประสา จะว่าข้าไม่ทำอะไรนอนดิ้นเฉยๆอย่างไรได้ ผิดทั้งนั้น แกแพ้ข้าแล้ว หมอจึงเถียงว่าข้ายังไม่ยอม ท่านรู้มาอย่างไรว่าท่านมีอาการเป็นอย่างนั้น ศรีธนนชัยว่า แม่ข้าเขาบอกเมื่อข้าโตขึ้นจำความได้ดีแล้ว ข้าจึงมิลืมได้จำมากำลังเล่าให้หมอเฉยๆฟังอยู่บัดนี้ หมอเห็นว่าตนจะเสียท่า ก็ให้มีความโกรธแค้นแน่นใจยิ่งนัก จึงว่า มันก็เป็นไปอย่างเดียวกันทั้งนั้น แต่ว่าข้าแพ้ข้ายังมิยอมก่อน ผิดนักก็ต้องถึงลงถึงศาลกัน ศรีธนนชัยว่าตามใจท่าน ไปลงศาลกับข้า ข้าก็ไม่กลัว สัญญามีไว้ชัดๆเป็นหลักฐานอยู่แล้ว ข้าไม่เห็นจะต้องทุกข์ร้อนกลัวเกรงอะไรเลย เชิญพ่อหมอเฉยๆไปฟ้องเถิด หมอได้ฟังศรีธนนชัยอ้าง ถึงสัญญาก็หายใจ ตื้นขึ้นมาทันที เพราะตามสัญญาได้กล่าวไว้อย่างละเอียดชัดเจนเช่นนั้น ยิ่งตรองดูก็ ยิ่งเห็นจริง ให้นึกเสียใจโกรธตัวเอง ยิ่งนัก ถึงจะไปฟ้องร้องก็แพ้เขาจะต้องเสียเงินค่าอะไรต่ออะไรเพิ่มขึ้นอีก เสียเพียงเท่านี้ช่างมันนึกว่าฟาดเคราะห์เสียของไป ที่เรามันไม่ดีเอง จึงได้เสียทีที่แพ้รู้เขา เพราะไม่ตรึกตรองโชคชะตาตัวเองเสียก่อน ผงเข้าตาตัวเองสิ ไม่รีบตรวจดูเขี่ยดูไพ่ไปตรวจเขี่ยให้คนอื่น ครั้นแล้วก็ผุนผันลงเรือนไปมิได้ล่ำลาและความเสียใจโกรธแค้นมาก ศรีทนนชัยเห็นหมอดูมีอาการเป็นไปเช่นนั้นก็หัวเราะชอบใจด้วยเสียงอันดัง แล้วจึงจัดแจงแบ่งเงินที่ได้ในการพนันในครั้งนี้ให้กับพวกบ่าวไพร่เป็นรางวัล สินน้ำใจคนละกึ่งตำลึงทั่วทุกคน ส่วนพวกบ่าวไพร่ก็ยกมือท่วมหัวและพร่ำยกยอสรรเสริญบุญคุณมิขาดปาก ศรีทนนชัยให้มีความปลื้มใจเป็นอันมาก ครั้นรุ่งเช้าก็เข้าพระเจ้าแผ่นดิน